สวัสดีครับงั้นมาต่อกันจากตอนที่แล้วเลยนะฮะ แต่งด้านบนชีสเค้กด้วยครีมเย็น ได้เวลาตกแต่งให้มันมีหน้าตาเหมือนจักรวาล ถ้าเราใส่สีมันด้วยสีของบลูเบอร์รี่ เยี่ยม มันดูสมบูรณ์แบบเลย กลิ่นเป็นยังไงนะ นี่ไม่ใช่กลิ่นของชีสเค้กที่เราต้องการ เรามั่นใจว่าเขาน่าจะใช้ชีสอันนี้นะ มันก็ไม่แย่ แต่ก็ดีไม่พอ ลูกทำอะไรหรอ มันเงางามสมบูรณ์แบบมากเลยนะ ว้าว มันดูเหมือนงานศิลปะเลย พ่อตัดมันได้ไหม พ่ออยากลองชิมแล้วล่ะ พ่อครับ พ่อจะกินของหวานแต่เช้าเลยเหรอ ลูกเป็นคนทำนี่ ดังนั้นไม่เป็นไรหรอก เร็วเข้าสิ มันสวยงามเกินกว่าที่จะตัดนะสิ มันเหมือนงานศิลปะจริงๆนะ พ่อ งั้นหนูทำเอง ว้าว เนื้อของชีสเค้กเหมือนมีชีวิตเลย ลองชิมกันเถอะ รสชาติจะเป็นยังไงนะ ยอดเยี่ยมที่สุด นี่มันยิ่งกว่าดีซะอีก คนชอบรสชาติทื่อๆแบบนี้ มันละลายในปากของฉันเลยอะไม่สิ ต่อมรับรสของเรามันอ่อนไหวเกินไป เพราะวิทยายุทธของเรา จินฮยุก พ่อไม่อยากเชื่อเลยว่าลูกจะทำมันขึ้นมาได้ นี่เป็นอะไรที่น่าจะเอาชนะการแข่งขันประกวดขนมหวานได้เลยนะ ลูกศิษย์ก้าวข้ามอาจารย์ไปแล้วนะเนี่ย นี่พ่ออยากให้ผมน้ำตาไหลเป็นทางตรงนี้ ถึงเราจะเคยสยบโลกทั้งใบมาแล้ว แต่มันก็เทียบไม่ได้กับการได้รับการยอมรับจากพ่อของตัวเอง มันดีจริงๆนะ นี่มันการปฏิวัติอย่างแท้จริงเลยล่ะ นายทำได้ยังไงเนี่ย ผมแค่ดูวิดีโอมาเยอะนะ มันทำยากไหมจ๊ะ เราขายมันให้ร้านของเราได้ไหม นั่นคือเหตุผลที่ผมทำมันขึ้นมาครับ แล้วส่วนผสมเหรอ ลูกเริ่มทำมันวันนี้เพื่อขายในร้านของเราเลยได้ไหม มันไม่พอหรอกครับ เอาไว้ผมจะสั่งวัตถุดิบมาเพิ่ม และชิมรสชาติเค้กจากร้านอื่นก่อนด้วย เอาสิ ค่อยๆทำไปนั่นแหละ ไงก็เถอะ จะชิมของร้านไหนหรอ ร้านเบเกอรี่ของจองบู อาเดโนจองบู ฉันไปด้วยสิ มลพิษทางเสียงเลวร้ายมากแต่ การปรับตัวให้ชินกับมลพิษทางอากาศก็ยากจริงๆ วันนี้ต้องเป็นวันที่แดดดีแน่ๆเลย เราคิดว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งดีของยุทธภพเลย เราคิดถึงธรรมชาติอันแสนสะอาดที่นั่น ปกติแล้วที่นี่มันยากจะรวบรวมปราณแต่ มันไม่ใช่ปัญหาเมื่อเรามีวิชาปราณสวรรค์อยู่ จินฮยุกทางนี้ นั่นไงร้านเบเกอรี่ของอาเดโนจองบู เราไม่อยากเชื่อเลย ปราสาทสีขาวตั้งอยู่ใจกลางกรุงโซล บรรยากาศน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะ ข้างในจะเป็นยังไงนะ ฉันอยากจะมาที่นี่สักครั้งตั้งนานแล้ว ยินดีต้อนรับค่ะ เซตน้ำชาประจำวัน บรรยากาศของร้านนี้ไม่ใช่สไตล์ของเราเลย เราอยากสั่งอาหารแล้วค่ะ ผมขอเค้กจากตรงนี้ถึงตรงนี้ครับ อะไรนะคะ ถ้าเสิร์ฟพร้อมกันอาจจะไม่ค่อยสะดวก คุณอยากให้เรียงลำดับยังไงดีคะ เอามาพร้อมกันให้หมดทีเดียวเลยครับ นี่นายจะกินทั้งหมดนั่นจริงๆเหรอ เค้ก10ก้อน ถาด10ชิ้นเลยนะ ลองให้หมดทุกอย่างเลย พวกเราจำเป็นต้องรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ระดับไหน ว้าว ดูสีสันของพวกมันสิ มันน่าทึ่งจริงๆเลย อันนี้เหมือนเมื่อตอนเช้าเป๊ะเลยนะ พี่ครับ อันนั้นเขาเรียกว่า Galaxy Cheesecake ครับ ลองกินดูก็แล้วกัน มันแทบจะเหมือนกับที่นายทำเลยนะ นายนี่มันอัจฉริยะจริงๆ ไม่หรอก ส่วนผสมและวิธีการทำแตกต่างกันหมดเลย วิธีที่ถูกปิดไว้ และส่วนผสมจริงๆที่เขาใช้ก็ต่างไป คุณเรียกมันว่าการแลกเปลี่ยนความลับงั้นเหรอ มันก็เหมือนการที่เราไม่ยอมสอนวิชาให้คนนอก เว้นแต่ว่าเขาจะเป็นคนในสำนักของเรานั่นแหละ ที่นี่กับในยุทธภพมันก็ไม่ต่างกันหรอกนะ เหมือนตอนที่เรามักจะต่อสู้กับศัตรูและเรียนรู้วรยุทธ์ของพวกเขาผ่านการปะมือกัน มันเหมือนกันเลย ครั้งนี้ก็ด้วย ลองชิมอย่างตั้งใจและเปิดประสาทสัมผัสทั้งห้าเพื่อรับรู้ดีกว่า ส่วนผสมทุกอย่างและวิธีการทำ คำตอบอยู่ในนี้ เรารู้แล้ว เค้กมองบังใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาล แป้งทาร์ตถูกอบด้วยอุณหภูมิที่ต่ำ เราลองชิมขนมอื่นๆทีละชิ้นเพื่อขุดค้นหาวิธีของจองบู เราคิดถูกแล้วที่มาที่นี่ เรากินกันแค่นี้พอไหม เดี๋ยวนะ พี่บอกเองว่ากินไม่หมดไม่ใช่หรอ ขนมอร่อยจริงๆนะว่าไหม ขนมของพ่อก็อร่อย แต่ฉันคิดว่ามันคนระดับกันเลยอะ ตอนนี้เราจะอยู่ในระดับนั้นเหมือนกัน นั่นเยี่ยมมากเลย แม่จะได้ไม่ต้องไปทำงานแม่บ้านอีก ไว้ฉันจะตั้งร้านเบเกอรี่ด้วยชื่อของฉันทีหลัง ฉันจะลาออกจากโรงพยาบาลและมาเป็นนายของตัวเอง แม่คะ ใช้เงินก้อนนี้จ่ายค่ารักษาของจินฮยุกนะคะ ผมจะทำมันให้พี่เอง เชอะ นายโตขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮะ ไม่เอานาอย่าเข้ามาใกล้สิ ผมไม่รู้ว่าพวกคุณเป็นยังไงกันนะ แต่ผมไม่เคยโกหกสักครั้งเดียว แม้แต่ในตอนที่อยู่ในยุทธภพ ผมไม่เคยสัญญาอย่างไร้ความหมาย แม้แต่ครั้งเดียว เราจะทำมันให้เกิดขึ้นให้ได้ เราจะไม่ยอมให้มีอะไรผิดพลาด หรือต้องเสียใจแม้แต่นิดเดียว นี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ของเรา เริ่มจากร้านของอาเดียโน พวกเราได้ลองชิมขนมของร้านอื่นๆด้วยเหมือนกัน ฉันกินไม่ไหวแล้วอะแน่นอนว่าเราไปกับจินฮี ร้านต่อไปก็คือ นายยังไม่เบื่อกินของหวานอีกเหรอ ฉันกินต่อไม่ไหวแล้วนะ ฉันพอแล้วล่ะ เธอเป็นพวกบ้าของหวานไม่ใช่เหรอ นี่เป็นงานที่เหมาะกับเธอที่สุดแล้วนะ นี่มันกลายเป็นการทรมานกันด้วยอาหารแล้วนะ คืนนั้น ด้วยการใช้ปาน ถ้าเราหมุนมันเป็นเวลา3 นาทีเพื่อทำแป้งโด ไม่มีใครทำแป้งโดได้สุดยอดแบบนี้แน่ๆ พลังในการหมุนไม่มีทางคงตัวเท่านี้ เราจะทำเค้กทุกชิ้นที่เราได้ชิมในวันนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เอาล่ะ รีบทำมันเลยดีกว่า จ้า นี่ถูกเรียกว่าชีสเค้กทไวไลท์ มันเป็นชีสเค้กที่ถูกเคลือบไว้3ชั้น จนดูเหมือนช่วงเวลาพระอาทิตย์ตก เราหุ้มมันด้วยช็อกโกแลตด้านบนของคุกกี้ที่อบเสร็จแล้ว มันคือคุกกี้ช็อกโกแลต100ชั้น ด้านบนของโซโบโลคือคุกกี้โฮมเมดที่ถูกนำมาบด เสริมด้วยเนยทำเอง เนยเหลือง และถั่วแดงบด วิปครีมและช็อกโกแลตครีม ถูกนำมายัดเป็นไส้ขนมปังหอยสังข์ ถาดหัวหอมดำที่มีไส้เป็นหัวหอมคาราเมลกับน้ำส้มสายชูบัลซามิก ถาดชิ้นนี้ถูกปรุงด้วยเกลือฮิมาลายันเพื่อเสริมรสชาติ ว้าว พวกเราควรขายมันเท่าไหร่ดีล่ะ พวกเราควรจะขายมันอย่างน้อย 5,000 วอนนะ แต่นี่มันต้องใช้เวลามากไม่ใช่เหรอ ลูกจะทำมันทุกวันได้ยังไง มันจะหนักเกินไปสำหรับลูกนะ ไม่ครับ ไม่ต้องห่วงหรอก ผมสามารถทำมันได้อย่างรวดเร็วด้วยวิทยายุทธ พ่อจะคอยช่วยลูกก็แล้วกัน ไม่ครับ ผมทำได้ ผมสามารถเตรียมมันไว้ล่วงหน้าตอนเย็น แล้วค่อยทำให้มันสุกช่วงตอนกลางคืน เชื่อใจและปล่อยให้ผมทำเถอะครับ ได้โปรดให้ผมทำด้วยวิทยายุทธเถอะ และราคาก็จะเริ่มต้นที่ 2,000 วอนต่อชิ้น 2,000 วอน นี่ลูกได้คิดทั้งค่าวัตถุดิบและค่าแรงของลูกเหรอ ลูกต้องคิดถึงเวลาที่ใช้ในการทำมันด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ในช่วงเริ่มต้นพวกเราจะขายมันโดยคิดจากราคาวัตถุดิบไปก่อน นี่เป็นสินค้าที่ออกมาเพื่อเป็นเหยื่อล่อ ถ้าพวกเขาลองเค้กชิ้นละ 2,000 วอน พวกเขาต้องอยากลองขนมอื่นๆแน่ นั่นมันครอบคลุมค่าวัตถุดิบแล้วจริงๆเหรอ มันครอบคลุมแค่ค่าวัตถุดิบนั่นแหละ ราคาต่อชิ้นคือ 2,000 วอน ส่วนทั้งก้อนคือ 18,000 วอน ถ้ามันราคา 2,000 วอน ทุกคนก็สามารถซื้อและไปลองได้ เราต้องการเป็นร้านที่ทุกคนสามารถกินได้เยอะๆ ในราคาที่สมเหตุสมผล นี่เป็นแค่ช่วงลดราคาชั่วคราว มันจะยาวไปถึงตอนไหนล่ะ จนกว่าร้านสวีทบูเกตตี้จะปิดตัวลงครับ ผมรู้ว่าเขาตั้งใจจะเปิดร้านตรงข้ามพวกเรา อย่างนั้นเหรอ ครับ พี่ซานินเคยทำงานเป็นลูกน้องและเรียนรู้จากพ่อมาก่อน ลูกรู้ได้ยังไง เราได้ยินมาด้วยตัวเองก่อนที่จะย้อนกลับมา พ่อพูดถึงเรื่องนี้ตอนที่เรากำลังหลับอยู่ เขาเป็นลูกชายของเพื่อนดังนั้นพ่อเลยดูแลเขาเหมือนเป็นหลานชาย ซานีออกจากโซลเพื่อไปเรียนวิธีการทำขนม อยู่ๆเขาก็กลับมาและเปิดร้านตรงข้ามร้านของพวกเรา ที่อื่นก็มีตั้งเยอะ มันชัดเจนว่าเขาต้องการทำให้ร้านของพ่อเจ๊ง เรามั่นใจเรื่องนั้น พ่อโมโหและเสียใจเหลือเกิน จินฮยุก ไม่มีความจำเป็นที่ผมต้องเรียกคนเนรคุณแบบนั้นว่าเพื่อน แต่เขาก็เป็นเพื่อนของลูกนะ เอาเถอะ ถ้าผมเจอเขา ผมจะคุยกับเขาดีๆก็แล้วกันครับ เราควรจะฆ่าเขาทิ้งไปเลยดีไหมนะ ใช่แล้ว ลูกชายพ่อทำถูกแล้วล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นายทำมันได้ยังไง มันดีมากเลยนะ ขนมปังหอยสัง มีครีมช็อกโกแลตอยู่ด้านในของวิปครีมด้วย แล้วก็ยังมีวิปครีมซ้อนอยู่อีกชั้น ใหญ่เด็กบ้า พ่อของลูกยังไม่ได้ชิมเลยนะ ลูกมากินก่อนได้ยังไง ก็มันหอมนี่คะ หนูจะอดใจไหวได้ยังไง ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ ผมทำมันเพื่อความสุขของทุกคนอยู่แล้ว หลังจากเข้ากรมทหารไป เจนฮยุกของแม่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเนี่ย ลูกควรจะเรียนรู้จากเจนฮยุกบ้างนะ อยู่ทำไมอยู่ๆแม่มาพูดกับหนูแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ หนูขอถ่ายรูปก่อน พ่อควรจะชิมเค้กที่ลูกชายทำสินะ ใช่แล้ว นี่แหละคือครอบครัวที่เราจะปกป้อง คิมโดอึน นักเรียนประถม ผู้คลั่งไคล้ขนมหวาน อย่างที่คิดเลยกินอาหารหวานและเผ็ดแล้วช่วยคลายเครียดได้จริงๆ เราได้ส่วนลดจากเครือข่ายมือถือสำหรับร้านสวิตบูกันติ ดังนั้นเรากินชีสเค้กดีกว่า เดี๋ยวนะ เค้กนี่มันอะไรกันอะ ว้าว นี่มันอะไรกันเนี่ย เค้กครับ มันเหมือนอัญมณีมากกว่าเค้กอีกนะ มันดูเหมือนพลอยที่ละลายผสมกับทองเลย กิมซุนบุก อายุ 70 ปี อาชีพค้าของเก่ากลิ่นหอมมากเลย จริงเหรอ มันหอมขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นเราเอาแต่จ้องมันทำไมล่ะ เราไม่เคยเจอกลิ่นหอมขนาดนี้ ที่สวิตบูกันติเลย เราต้องลองกินมันดู คุณอาครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ มันเขียนอยู่ตรงนั้นไง 2,000 วอน 2,000 วอน ผมนึกว่า 20,000 วอนซะอีก ชีสเค้กทไวไลท์ 2,000 วอนต่อชิ้น งั้นผมขอ5ชิ้นครับ 5 ชิ้น ในเมื่อเธอซื้อเยอะ งั้นฉันแถมให้พิเศษแล้วกัน ฉันจะให้ขนมปังไส้ครีมช็อกโกแลตด้วยก็แล้วกัน ว้าว ขอบคุณครับคุณอา คุณอา เราเข้าใจได้ หากเขาดูถึงอายุ รวมกับชีวิตที่แล้วของเรา แต่ร่างกายของเราตอนนี้เป็นแค่คนอายุ 26 เองนะ ทำไมเขาถึงเรียกเราว่าคุณอาล่ะ ต่อไปเราควรบอกให้เขาเรียกว่าพี่ เราไม่รู้ว่าควรนับอายุตัวเองจากร่างกายตอนนี้ หรือ จากความคิดของเรากันแน่ อันไหนคือตัวจริงของเรากันนะ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม